พบกับจินตลีลาประกอบเพลงตำนานลอยกระทงกับทีมดอกบัวไฟครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สนมเอกมีสมญา สมญาว่านพมาศ
เป็นนักปราชญ์ทรงปัญญาทรงปัญญาสง่าศรี
ประดิษฐ์จงกลชาติ กลชาติปทุมมี
ถวายจอมธรณี ธรณีลอยธารา
ตามประทีปแลสว่าง แลสว่างกระจ่างน้ำ
เห็นคราคร่ำส่องราตรี ราตรีดีหนักหนา
ท่านนิยมชมกระทง กระทงในคงคา
สืบต่อมาแก่เราไทย เราไทยในปัจจุบัน
เดือนสิบสองน้องตลิ่งรักสุขยิ่งยิ่งกับฝันชาติลอยชาเอ้ยที่ลอยเอาพาให้เชียร์เชียร์
คติลอยกระทง ลอยกระทงบ่งความหมาย
เป็นเหตุผล ที่ปลายที่ปลายไม่แปรผัน
ท่านว่าเพื่อนบนอบ นบนอบอภิวัน
บังคมคันบาทที่สุด ที่สุดพุทธองค์
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บ้างว่าเพื่อตั้งจิตอธิษฐานให้พ้นผ่านวิบัติภัยความไหลลง
ขอสมคิดดังจิตหวังตั้งจำนง เอ้ยลอยกระทงลอยทุกข์ขอสุขเอ่ย
ขอสมคิดดังจิตหวังตั้งจำนง เอ้ยลอยกระทงลอยทุกข์ขอสุขเอ่ยเอ้ยลอยกระทงลอยทุกข์ขอสุขเอ่ยเอ้ยลอยกระทงลอยทุกข์ขอสุขเอ่ย
รางวัลชนะเลิศ ประกวดจินตลีลาประกอบเพลง ได้แก่ เพลงที่เขาใช้ในการประกวดนะครับโอ้โหบางกอก ทีมดอกบัวไฟครับ
จะได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเกียรติบัตรและทุนการศึกษา แปดหมื่น บาทนะคะทุกๆทีมก็ พยายามอย่างที่สุดแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ไม่ได้ได้รางวัลวันนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของการประกวดในวัน
ครับผม
ครับ
นี้ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะศาสตราจารย์พันตำรวจตรีดรยงยุทธสารสมบัติอย่างสูงทีเดียวค่ะที่ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลกับน้องๆนะคะ
ครับ ครับและ
ขอขอบพระคุณท่านประธานทุกท่านนะคะรวมทั้งคณะกรรมการจัดงานคณะกรรมการตัดสินผู้เข้าประกวดทุกคนผู้สนับสนุนรายการผู้ชมรายการค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับเครื่องดื่มกระทิงแดงครับมาม่า
ผลิตภัณฑ์มาม่า
ครับน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานไลปอนเลมอนครับ
โรงงานยาสูบนะครับกระทรวงการคลังครับไทยเบียร์ซุปเปอร์ไลออนนะครับและชุดเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจากร้านถาปนะลาดพร้าวเจ็ดสิบสองนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สาม เก้า สี่ สี่ แปดนะครับ
ครับผม
วันนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
ค่ะ
นะครับปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
คะเราจะพบกันใหม่ค่ะปีหน้า
ค่ะ
ครั้ง
ขอบคุณ